เรื่องราวของโดราเอมอนที่ถูกเรียกตัวกลับโลกอนาคต โดยความเศร้าที่จะสูญเสียเพื่อนไป และวันสุดท้ายที่ได้อยู่ร่วมกันกับโดราเอมอน โนบิตะได้ทำสิ่งที่น่าประหลาดใจ เพื่อต้องการให้โดราเอมอนได้กลับอนาคตได้อย่างหมดห่วง โดยการปะทะร่างกายกับใจแอนและเป็นครั้งแรกที่โนบิตะชนะใจแอนโดยไม่ต้องพึ่งพาของวิเศษ
のび太くん、のび太くん、のび太くん。
ちゃんと渡せずにこんがらがったり。
และนั่นเป็นคืนสุดท้ายที่ได้อยู่ร่วมกันกับโดราเอมอน พอตื่นขึ้นมาโดราเอมอนก็ไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว โนบิตะต้องใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีโดราเอมอน แต่มีอยู่วันหนึ่งใจแอนได้บอกกับโนบิตะว่าโดราเอมอนกลับมาแล้ว โดยความดีใจสุดขีด จึงรีบวิ่งกลับบ้านเพื่อไปหาโดราเอมอน แต่เมื่อถามแม่แม่ก็บอกว่ายังไม่เห็นโดราเอมอนเลย แต่โนบิตะคิดว่าโดราเอมอนคงเขินเลยไม่ยอมออกมาโนบิตะเลยลงทุนใช้เงินเก็บของตนเพื่อซื้อโดรายากิมาให้ แต่ก็รู้ความจริงว่าเรื่องที่โดราเอมอนมานั้น เป็นเรื่องโกหกของใจแอนและซูเนโอะจึงทำให้โนบิตะแค้นมาก โดยนึกขึ้นได้ว่าโดราเอมอนทิ้งของวิเศษก่อนจากไป ถ้าเปิดกล่องออกมานั้นก็จะเป็นสิ่งที่โนบิตะต้องการ เมื่อโนบิตะเปิดออกมาปุ๊บก็เป็นน้ำยาโกหกครับ เมื่อพูดอะไรที่เป็นเรื่องโกหกแล้ว เรื่องโกหกนั้นก็จะกลายเป็นจริง โดยโนบิตะใช้น้ำยานี้ในการพูดเรื่องโกหกใส่พวกใจแอนและซูเนโอะและสามารถล้างแค้นได้สำเร็จ เมื่อกลับมาบ้านแม่โนบิตะได้ถามว่าโดราเอมอนกลับมายัง ก็ตอบว่าจะกลับมาได้ยังไง จะไม่ได้เห็นหน้ากันอีกต่อไปแล้ว แต่พอเปิดประตูเข้าไปในห้องของตัวเองก็พบว่าโดราเอมอนกำลังรอโนบิตะกลับมาอยู่ ซึ่งก็เพราะน้ำยาที่โนบิตะกินเข้าไปนั้น ถ้าพูดเรื่องโกหกแล้วก็จะกลายเป็นจริง โนบิตะพูดเรื่องที่โดราเอมอนจะกลับมาได้ยังไง จึงส่งผลให้โดราเอมอนกลับมาหาโนบิตะอีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นฉากที่ประทับใจมากๆเลยครับ
これからずーっと。僕もだよ、のび太くん。ただいま。
อย่าลืมกดไลค์